นะคะขับมาแล้วนะคะคุณลูกค้ากับ Suzuki ค่ะ V-Strom ค่ะ V-Strom พันคันนี้ ABS ค่ะรถปี 17.8 คันนี้ BSC มาพร้อมค่ะคุณลูกค้าคันนี้นะคะคุณลูกค้าเปิดราคาเริ่มต้นที่ 150,000 บาท ซื้อได้เปิดได้เลยนะคะคุณลูกค้ารับเลยเปิดราคามาก่อนได้เลยหากสนใจคันนี้นะ ในกลุ่มของ บิ๊กไบค์ นะคะคุณลูกค้าลำดับที่ 37 กันแล้วนะคะกับ Suzuki V-Strom พันคันนี้คุณลูกค้ารับได้เปิดได้ตัวรถสตาร์ทติดนะคะ
ตามนี้เลยนะเจ้าหน้าที่แผนกล้องให้ชมแล้วในส่งคันนี้นะคะแจ้งว่าติดโค้ดลูกค้าพิจารณาตามที่เจ้าหน้าที่แผนกล้องได้เลยนะคะหน้าปัดเรือนไหมลูกค้าพิจารณาได้เลยนะพิจารณาเองนะคะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะสอบให้เลยนะคะตามที่แจ้งตามหน้าตัดเรือไม้ตอนนี้ที่เห็นสัญลักษณ์คือไฟเครื่องโชว์ด้วยนะคะ
ค่ะชมต่อได้ ค่ะตามนี้เลย
พิจารณาตามนี้เลยนะคะคุณลูกค้า ตรวจสอบกันแล้วพิจารณาแล้วและเปิดราคามาแล้วด้วยนะคะที่ราคา 150,000 บาทราคาตอนนี้ออนไลน์เปิดราคาเริ่มต้นมาแล้วค่ะคุณลูกค้าสู้ต่อตามราคาได้ 150,000 ราคาตอนนี้ 150,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่งค่ะ
150,000 บาทนับสอง
นับสองค่ะ
มากกว่านี้เรียนเชิญใหม่ได้ไหมคะ
เปลี่ยน
2,000 ราคาไปแล้ว 152,000 ค่ะ 152,000 บาทนับหนึ่ง 152,000 สองค่ะมากกว่านี้เรียนเชิญได้
นับหนึ่งค่ะ นับสอง
152,000 บาทราคาตอนนี้หน้าร้านนะ 4,000 ออนไลน์ตามต่อราคาได้ไหม 154,000 นับหนึ่ง
เปลี่ยนค่ะ
6,000 ราคา 156,000 บาทหนึ่ง 156,200 ค่ะ
นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ
5658 ออนไลน์แล้วค่ะ 158,000 ราคาไปแล้วนะคุณลูกค้าตามต่อราคาได้ไหม 158,600 ราคาไปแล้วค่ะ 160,000 ด้านหน้าราคาตอนนี้ราคา 160,000 บาทหนึ่ง
นับหนึ่งค่ะ
162,000 ค่ะมากกว่านี้เรียนเชิญได้นะ
นับสองค่ะ
160,000 บาทราคาตอนนี้หน้าลานประมูลนะนั่งอยู่ 162,000 ราคาไปแล้ว 162,000 บาทหนึ่ง
นับหนึ่งค่ะนับสอง
162,200ค่ะ มากกว่านี้เรียนเชิญได้เรียนเชิญไหม 162,000 บาทราคาตอนนี้ออนไลน์30017 162,000 บาทออนไลน์นับ3ไปค่ะ
ตกลงขายที่ออนไลน์นะคะ 162,000 บาทค่ะ30017 30017รับไป 162,000 บาทนะคะขอบพระคุณมากค่ะ